ครับต่อไปนี้จะเป็นการ หาบรรยายวิธีการ ตอบสัมภาษณ์นะครับ ที่มี นิยมสัมภาษณ์กันประมาณ30คำถามนะฮะในการสัมภาษณ์ แต่จริงๆแล้วก็เราสามารถที่จะควานหาเกี่ยวกับเรื่องวิธีการสัมภาษณ์อีกมากมายนะครับซึ่งเรา จะพูดเป็นตอนๆไปนะครับตอนนี้เป็นการสัมภาษณ์ตอนที่1นะครับ นะฮะ ดังนั้นนี่จะเห็นว่าในการสัมภาษณ์เนี่ยเราจะต้องมีการเตรียม ตัวของเราให้ดีนะครับก็คือ การแสดงลักษณะ appearance ก็ที่ปรากฏคือ การแสดงออกของเรานะครับที่สำคัญมาก นะซึ่งดอนจอร์จวิชเนี่ยเขาคิดว่า ในการสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะเขาใช้หลัก7 7 55 35นะฮะ7 35 7 38และ55ก็คือ100นะครับ นั้น7เนี่ยก็คือเนื้อหาคุณจะต้องตอบ พูดถึงเนื้อหาเพียงแค่ 7% เท่านั้นเอง ส่วน 38% เป็นเรื่องการใช้น้ำเสียงการสื่อสารการพูด นะครับก็คืออย่าพูดแบบโมโนคือเสียงเดียวเสียงที่มันไม่กระตุ้นไม่เร่งเร้าไม่อะไรต่างๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่เร่งเร้าจนเกินไปนะฮะ ก็ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือ 55% เป็นเรื่องของ ภาษากาย นั่นก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ คุณจะต้องมีภาษากายที่มีพลังดึงดูดนะครับที่ เช่นการนั่งเนี่ยต้องตัวตรงแล้วก็นั่งเก้าอี้นะครับ แสดงถึงความ เชื่อมั่นนะครับขณะที่คุณนั่งคุณจะรู้เลยว่าคุณจะเชื่อมั่นหรือไม่เพียงใดนะครับ ดังนั้นการสัมภาษณ์เนี่ย จึงมีความสำคัญมากนะครับในการที่เราจะได้งานหรือไม่ได้งานนะครับ นะซึ่งเราจะทำเป็นตอนๆไปนะครับ นะดังนั้นการที่เรา จะต้องเตรียมตัวเราเนี่ยนะครับ ก็คือ เราต้องถือว่าการสัมภาษณ์เนี่ยคือการพูดคุยกัน สนทนากันของคนสองฝ่ายนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องแสดงออกถึงความมั่นใจ มีน้ำเสียงที่ชัดเจนแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะฮะ คือการสัมภาษณ์นี่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปกลัวนะครับไปนั่งกลัว แล้วก็ ไม่กล้าตอบคำถามนะ กลัวตอบผิดตอบถูกต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะแสดงถึงความไม่เชื่อมั่นของเราไม่มี self confidence นะครับ นั่นสิ่งสำคัญก็คือ เราก็ต้องหาวิธี ที่จะสร้างให้รู้สึกว่า ผู้ที่มาสัมภาษณ์เราเนี่ยเขาพอใจเรา และหลงไหลในตัวเรานะครับอยากได้เราไปทำงานนะครับนั่นคือเราจะต้องตอบสนอง ความต้องการนะของบริษัทนะฮะ ว่าบริษัทนั้นเขามี ลักษณะวัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไง แล้วก็วิสัยทัศน์เป็นยังไงนะแต่ว่าเราทำงานแล้วตรงกับวิสัยทัศน์ของบริษัทหรืออะไรแล้วแต่ เขาก็จะชอบนะครับ เพราะว่านั่นก็คือกำลังที่จะนำพาไปสู่จุดหมายเดียวกันนะฮะ งั้นนายจ้างนี่เขาจะต้องหาในสิ่งที่เขาต้องการนะฮะ ว่าเส้นทางการทำงานของคุณเนี่ย มัน สามารถไปช่วยต่อยอดไปช่วยพัฒนา แล้วก็เจริญเติบโตไปในเรื่องอะไรบ้างนะครับถ้าหากคุณพูดได้เห็นภาพอนาคตเห็นความชัดเจนนี่นะครับ เขาก็จะตื่นเต้นและสนใจนะครับ นะเช่น อาจจะถามว่าเรื่องคุณอะไรชอบทำงานการเงินนะฮะหรือทำงานแบงก์เนี่ยนะฮะ เพราะว่าคุณชอบงานแบบนี้หรือว่างานเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ คุณก็อยากที่จะเข้าไปทำงานเพื่อที่จะไปช่วย รักษาช่วย คนป่วยต่างๆนะฮะ นั้นคุณจะต้อง ทำอะไรรู้สึกว่าให้รู้สึกมันตื่นเต้นนะฮะแล้วก็สร้างความหลงไหลนะครับ นะในการงานของคุณเนี่ยนะฮะจะต้องมันไปสอดคล้องนะฮะพอดีกับสิ่งที่บริษัทเขาต้องการนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะฮะในเรื่อง เหมือนกับเราทำอะไรเนี่ยให้ตรงกับใจตลาดนะฮะที่ต้องการนะฮะ ดังนั้นเนี่ย เราจะพูดลักษณะว่า เราลักษณะว่างงานไม่มีใครจ้างงานต้องมีพูดนะครับ เพราะนั่นคือจุดอ่อนของเราครับ หรือว่าไม่มีใครต้องการ เรียกเข้าไปทำงานอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือเรากำลัง ลดค่าตัวเองนะครับนั้นเนี่ยการว่างงานต่างๆเป็นเรื่องปกตินะครับ คนว่างงานเสร็จแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ได้นะครับ มีการไปพัฒนามานะครับ จากจุดที่ว่างงานนี้ไปต่อยอดไปทำอะไรมานะครับ ดังนั้นเขาก็จะไม่อยากฟังในสิ่งที่เป็น negative thinking คือความคิดในเชิงลบครับ ดังนั้นเราจะต้องพูดในเชิงบวกนะฮะเชิงบวกที่ มีลักษณะที่ทำให้เขามองเราเนี่ย คนมีอนาคตเป็นคนที่เป็นความหวังของบริษัทของกิจการนะ สอดคล้องความต้องการนะฮะ นั้นเนี่ยจะต้องบอกลักษณะว่าคุณไปพัฒนาอะไรบ้างนะฮะ คุณไปทำอะไรต่างๆเพิ่มเติมมา ไม่ใช่ว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆคุณไม่ทำงาน คุณไม่สนใจไม่ตื่นตัวนะครับ หรือมัวแต่เน้นเรื่อง ความบันเทิงเริงรมย์มากเกินไปนะฮะ อะไรก็เป็นแรงใจในการอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะต้องมีพลังที่มีความรู้สึกว่า บริษัทเขาเห็นว่า จะเป็นประโยชน์ต่อบริษัทอย่างไรในอนาคตนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็จะต้องมีการ ตอบคำถามในการสัมภาษณ์นะ ที่ทำให้เขาตื่นเต้นนะครับ การตอบคำถามเนี่ย จึงเป็นการตอบคำถามที่ สำคัญมากนะครับ ถ้าหากว่าเราตอบผิดไปนะฮะ ก็อาจจะแก้ไขยากนะครับ ดังนั้นเราต้องรู้ว่าบริษัทมีภารกิจอะไรวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายอะไรบ้างนะครับถ้ารู้ถึงขนาดนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะตอบอะไรต่างๆให้ตรงกับความต้องการของเขาได้นะครับ ดังนั้นก็จะต้องเห็นว่า บริษัทเขาเนี่ยมีที่ทำงานที่สวยงามนะฮะ มีภารกิจที่สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเหมาะที่จะไปทำตรงนั้นนะฮะหรือมีวิสัยทัศน์ที่มันน่าหลงใหลนะครับ เขาถามว่าทำไมคุณสมัครงานในตำแหน่งนี้อันนี้เป็นคำถามแรกนะฮะ จะตอบบอกว่า ผมต้องการเงินถ้าตอบอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบนะฮะคุณจะต้องบอกว่า ค่านิยมหลักของบริษัทมันคืออะไรนะฮะ ถ้าคุณค้นหาค่านิยมหลักพันธกิจเนี่ยแล้วคุณปรับตัวให้เข้าค่านิยมหลักและพันธกิจเขาได้เนี่ยนะครับบริษัทส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบนี้นะฮะ และการสมัครต่างๆเนี่ย คุณจะต้องสอดคล้องต่อความต้องการนะฮะ และคุณก็มีความหลงใหลในการเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นสถานที่ที่สวยงามหมายความว่าคุณเข้าไปนี่ไปช่วยสร้างสรรค์นะฮะรังสรรค์ให้องค์กรเนี่ยเขาเนี่ยดีอะไรที่มันเป็นขยะไม่สวยงามคุณก็ไปแก้ไขมันสะอาดนะฮะ อย่างเช่นเรื่อง5สอนี่ก็สามารถพูดได้สสังสะดวกสะอาดถูกสุขลักษณะสร้างนิสัยนะครับ อันนี้ก็มันเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นที่เขาทำมาซึ่งผมคิดว่าทั่วโลกเนี่ยต้องการนะฮะ ถ้าหากว่าคุณมีความคิดที่สอดคล้องกับความต้องการเขาเนี่ยก็คงไม่ปฏิเสธอะไร เขาบอกให้แนะนำประวัติส่วนตัวนะ การแนะนำประวัติส่วนตัวนี่ไม่ใช่ว่าคุณหยิบประวัติส่วนตัวรีซูเม่มานั่งอ่านนะครับ ต่อหน้าผู้สัมภาษณ์ อันนี้ก็เขาเพียงต้องการให้คุณสรุปประสบการณ์เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ คุณจะต้องพูดจุดเริ่มต้นที่ดีสุดการศึกษาของคุณ นะ แต่คุณไม่ต้องพูดรายละเอียดมากนะครับนะคุณใช้เวลาพอสมควรนะ คุณพูดลักษณะที่ เนื้อนะครับนะ แล้วก็ไม่จำเป็น ต้องพูดเยอะเกินไป ตั้งแต่งานต่อมาจนถึงบันนี่คือทั้งหมดนะครับงั้นคุณก็ตอบแบบสรุปนะ เขาก็ไม่ต้องการให้คุณอ่านประวัติส่วนตัวนะฮะ อันนี้ต่อหน้า ผู้รับผู้การสัมภาษณ์เนี่ยคุณไม่ต้องไปอ่านนะฮะ คุณอาจจะใช้ความจำของคุณเองนะฮะอันนั้นคุณก็ต้องเก็บโดยความจำของคุณให้เหมาะสมนะครับ คุณก็ ตอบคำถามตอบลักษณะกรีซูเม่ต่างๆเหล่านี้ให้รู้สึกว่าประสบการณ์คุณเนี่ย ดูและมีประโยชน์นะครับต้องเขียนในเชิงสร้างสรรค์ นะก็ไม่ควรใช้เวลาเกิน1 นาที คำถามต่อมาทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่นะการตอบคำถามนี้ให้สอดคล้องกับทิศทางที่บริษัทกำลังจะไปคุณก็ต้องค้นหาว่า นะจะทำวิจัยเกี่ยวกับบริษัทก่อนนะครับว่าคุณค่าพวกเขาคืออะไรภารกิจพวกเขาคืออะไรเขากำลังจะไปไหนนะ และคุณต้องการที่จะจัดตัวเองให้สอดคล้องกับที่พวกเขากำลังจะไปอย่างไรนะครับ ด้วยทำเช่นนั้นจะทำให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่สามารถมีส่วนร่วมนะ ใน ภารกิจโดยรวมของพวกเขาโครงการพวกเขา ที่เขากำลังทำอยู่ปรับตัวเองให้เข้า กับพวกเขาให้ได้นะครับสิ่งที่พวกเขาต้องทำนะฮะ ต่อมาทำไมคุณถึงเป็นคนที่ดีที่สุดนะฮะในตำแหน่งนี้ก็ดังนั้นเนี่ยถ้า พวกเขาในการตอบเนี่ยถ้าให้คำตอบที่ต่ำกว่ามาตรฐานไม่ค่อยดีนะฮะว่าพวกเขาเราไม่ใช่คนที่ดีสุดแต่ให้ฉันบอกว่าสิ่งที่เจ้าต้องการได้ยินคือคุณเข้าใจพวกเขานะ ว่า ตลอดกระบวนการสัมภาษณ์อยากพยายามเข้าใจว่าความเจ็บปวดและปัญหาของพวกเขาคืออะไรสิ่งที่พวกเขาพยายามทำ เมื่อพวกเขาถามคำถามนี้คุณก็สามารถบอกพวกเขากลับไปว่า ฉันเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังพยายามทำฉันเข้าใจและสิ่งนั้นคืออะไรสิ่งหลายอย่างที่ฉันได้ทำคือฉันรู้วิธีการสิ่งนี้เป็นอย่างดีอาจจะดีกว่าใครฉันไม่รู้จริงๆนะฮะแต่ว่า ฉันเก่งมากนี่คือเหตุผลยกตัวอย่างบางสิ่งที่ คุณเคยทำมาก่อนซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาพยายามทำนะฮะดังนั้นบางทีเขาก็ต้องการแสวงหาทางออกนะครับนะ เป็นวิธีตอกย้ำคำถามนะฮะ ประการต่อมาคุณเห็นตัวเองอยู่ไหนในภายใน5ปีเป็นคำถามมุ่งเน้นการเติบโตนะฮะ คุณจะต้องบอกว่าฉันเห็นตัวเองนั่งอยู่ที่นี่นะครับ อีก5ปีข้างหน้าจนกว่าฉันจะรู้ว่า ฉันจะจัดการไปสู่ในอนาคตข้างหน้าอย่างไรนะฮะที่กำลังมุ่งหน้าไปนะฮะ เราก็ต้องรู้ว่าบริษัทต้องการมุ่งหน้าไปทางไหนนะครับ คุณจะเห็นว่าเหมาะสมกับอนาคตของพวกเขาอย่างไรนะครับ นะแล้วก็ง่ายๆที่นี่แหละก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับนะ คุณสนใจอะไรเกี่ยวกับตำแหน่งนี้นะฮะสนใจอะไรเกี่ยวกับตำแหน่งนี้ อย่าบอกว่าฉันสนใจงานฉันต้องการเงินอะไรเงี้ยนะฮะถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่มีบริษัทไหนชอบนะครับนะฮะ เขาต้องการว่าคุณทำโครงการเพื่อใดช่วยเหลือคนประเภทไหนนะฮะ เป้าหมายชีวิตคืออะไรค่าของพวกเขาคืออะไรปรับตัวให้เข้าสิ่งที่บริษัทกำลังทำอยู่นะฮะ อันนี้ก็ทำวิจัยเกี่ยวกับบริษัทค้นหาประเภทของสิ่งที่พวกเขากำลังมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ฉันหมายถึงบางทีพวกเขาอาจทำงานการสมอย่างบางทีพวกเขาอาจจะต้องการช่วยคนบางคนนะฮะคุณสามารถพูดได้ว่าฉันสนใจในสิ่งที่คุณทำและนี่คือเหตุผลนะครับแต่ชอบในสิ่งที่พวกคุณทำอย่าเพิ่งพูดนะครับคิดว่าเป็นบริษัทยอดเยี่ยมบอกว่า คุณตื่นเต้นอะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้ทำไมคุณถึงหลงไหลนะฮะคุณไม่สามารถพูดว่า ฉันอยากทำงานที่นี่นะ เจาะจงมากไปนะแต่ว่ามันเป็นความต้องการของผู้รับเขาอยากจะรับเรานะฮะคุณรู้สึกตื่นเต้นอยากทำงานที่นี่ต้องการมีส่วนร่วมนะครับ บอกให้เขาว่าคุณสามารถมีส่วนร่วมได้หลายวิธีที่จะช่วยนะฮะ สำหรับพวกเขาและสถานที่ที่พวกเขากำลังจะไปนะครับประการต่อมาทำไมคุณถึงเหมาะกับตำแหน่งนี้ คำตอบเนี่ยนะฮะ คือพวกเขาต้องการให้คุณพูดถึงประสบการณ์ที่ผ่านมานะฮะว่า experience คุณเนี่ยเป็นยังไงการศึกษาที่ผ่านมาประเภทของสิ่งที่คุณทำเกี่ยวข้องกับประเภท ของ สิ่งที่พวกเขากำลังมองหานะฮะคุณได้รับข้อมูลมากมายเกี่ยวกับตำแหน่งและสถานการณ์สิ่งที่พวกเขากำลัง มองหาและเป้าหมายสำหรับตำแหน่งนี้คืออะไรนะครับ นะ นั่นจากนั้นใช้สิ่งนั้นกลับมาในคำตอบคุณแล้วและพูดว่าฉันรู้ว่าพวกคุณกำลังพยายามทำสิ่งนั้นและงานนี้ และนี่คือ บางสิ่งที่ฉันได้ทำและเชื่อมโยงสิ่งนั้นกลับไปยังสิ่งที่พวกเขาต้องการ นะครับ ทำและพูดว่าฉันช่วยคุณได้ทีนี้คำถามคือทำไมคุณถึงเหมาะสมนะ เราก็อาจจะต้องตอบว่า อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณหรือประสบการณ์ที่คุณมีที่ทำให้คุณ เหมาะสมกับงานนี้เมื่อเทียบกับคนอื่นนะครับ จะไม่ความว่าแน่นอนคุณจะทำได้จะไม่ความว่าไม่ใช่ฉันสามารถเข้าใจแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการนะก็ต้องการรู้ว่าสิ่งที่คุณทำให้คุณ เหมาะ ดังนั้นผู้คุณเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเราประสบการณ์ในอดีตของคุณกลับไปในสิ่งที่พวกเขา กำลังต้องที่เขาต้องการนะครับนี่คือสิ่งที่ ในการตอบสัมภาษณ์เนี่ยฮะ ในตอนที่หนึ่งนี้เราจะพูดแค่คำถามเพียง10ข้อเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอ จบการ ตอบการสัมภาษณ์การเตรียมการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับอย่าลืมกฎของ7 30 38แล้วก็55 7ก็คือเข้าใจ พูดเพียงเรื่องเนื้อหาเพียง 7% 38เนี่ยคือน้ำเสียง ลีลาการพูดของเรานะครับ นะอย่าพูดจาเสียงโทนเดียวนะครับส่วน55นี่คือภาษากายนะฮะ การนั่งตัวตรงการนั่งที่มีความเชื่อมั่น การดูบุคลิกที่มีความ แข็งแกร่งมีความเป็น ผู้นำมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งเขาจะชอบนะครับ สรุปครับสำหรับการตอนที่หนึ่งขอจบเพียงที่นี้ก่อนครับขอขอบคุณทุกท่านฮะ หากถูกใจกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ